Can I be your superhero? Superhero. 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 Can I be your
Get ready. Minions will be deployed in five seconds.
นี่มา
Prepare to engage.
เดี๋ยววันนี้อ่า
Sometimes
พี่ จะ
life is difficult.
เดี๋ยว offlane เจอกับอะไรวะเนี่ย เออร์ลเอ้า เทลมาอยู่ล่างได้ไง <laughs> สปินเฉย เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วทำไมเทลมาอยู่ล่าง เออร์ลก็มาอยู่ล่าง มันนะนั่นนะจะตายนะจะตายนะ เดี๋ยวแล้วเทลมาอยู่ล่าง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่ะแล้วใครใครใครเลนบนล่ะ
Can you handle this?
นั่นเนี่ยนั่นเนี่ย ทาร่า ทาร่าไม่ support แล้ว ทาร่าไปเลนบนอะไรกันวะเนี่ย ทะเลาะกันหรือเปล่า นั่นเนี่ยนั่นเนี่ย น้องฟิวอีกทีเดียว อีกทีเดียว เออ ยังได้อยู่ อ่า ระวังกลางนะ
Sometimes a fight beats an argument.
เทลอยู่ไหนก่อนตอนเนี้ย
Retreat!
I must carry on my ancestors' legacy.
เทลลี มาสิ
Defeated an enemy.
มาสิ <laughs> มาสิ กลัวที่ไหนล่ะ สองหนึ่ง
Sometimes life is difficult.
ใส่กันแล้วตรงนั้นน่ะ
An enemy has been defeated.
พี่กำลังไป พี่กำลังไปทาร่าเข้าหลัง
Family first.
You have defeated an enemy. Ultimate.
ไปไป นั่นบ้านเขา
Shut down.
น้องฟิวแตก
Double kill.
ได้ทั้งบูทั้งเลสเลยทีนี้ อ่า เดี๋ยวรอดึกๆนะครับ เดี๋ยวก็จะมีน้องๆ มีเพื่อนๆเราเข้ามาเล่นด้วย ตอนนี้ก็อ่า มั่วทรงไป ก่อน
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
ดักเทลก่อน ดักเทลก่อน มาไหม
Onslaught.
งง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  ทำไมไม่ตาย งง
An enemy has been defeated.
อ่า ใครป่าทีมมันอะเฟนิก
Sometimes a fight beats an argument.
เอาให้หมด
Your team has destroyed a tower.
เอาให้ หมดเอาให้หมดนะครับ ข้างบนก็ใส่กันยับแล้วนะ ไปถึงป้อมในแล้วนะ
I must carry on my ancestors' legacy.
Charge! An enemy has been defeated.
อื มคีบเข้าคีบเข้า น่าจะได้ป้อมนี้ละ ไม่น่ามีอะไรยากเกมนี้
Family first.
แล้วทำไมเขาไปเล่นบนกันหมดเลยเนี่ย
Team has destroyed a tower.
เอ้าผมก็งงเด้อ งงเด้อนี่
An enemy has been defeated.
เนาะแมวอยู่นี่
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
อันนี้อันนี้มา กิ้งทรงกิ้งใส่ น้องฟิวเอาเอาเอาตีมันฆ่ามัน
Double kill. Triple kill.
คีบเข้าคีบเข้า triple kill ว่ะเฮ้ยของจริง
Quad kill.
หอยคิวใน mega ล่ะ ทันไหม
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวพี่เตะออกมาให้มา เอาเตะไม่โดน
Can you handle this? Shut down.
มั่วจัด
Legendary. Shut down.
โยนโยนแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดู เตะไม่โดน เฉยเลยอะไรวะ
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวนะดูนะปึ๊บเนี่ยเตะไม่โดนไอเราก็คิดว่าทาร่ามันจะเดินกลับหลังเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห เมื่อกี้แข่งก็มีนะแต่ว่า
Allow me to show you the way of the fist.
ไม่น่า รอดแล้วก็เลยไม่กด
Don't overextend. Get back to farming.
โยนกันไปคนละหนึ่งตัว ไปไปไปรับเพื่อนรับเพื่อน
Sometimes life is difficult.
อืม มา เอาแบบเตะทีหน้าโยก
Sometimes a fight beats an argument.
มีใครไหมมีใครไหม
An enemy has been defeated.
ไม่มี
I must carry on my ancestors' legacy.
Double kill.
เฮ้ยเขาไม่กันป้อมกันจริงเหรอ
An ally has been defeated.
ผมตีแล้วนะถ้างั้นนะป้อมล่างเนี่ย มาสิมาสิผม สู้นะ
Your team has destroyed a tower.
ถ้าผมเจอใครสตันวะเนี่ย
An enemy has been defeated.
สดชื่นน่าน่าน่าจะลงผิดนะเมื่อกี้เนี่ย
Family first.
You have defeated an enemy.
โยน โยนแล้วเนี่ย เริ่มโยนแล้ว
Enemy ultimate. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ทีมนู้นน่าจะหมดกำลังใจเล่นแล้วนะครับ ก็เลยโยนนะครับ จริงๆก็โยนนั่นแหละ เออ เอาน้องฟิวเอาตีมันตีมัน เออ นั่นแหละ เอาตี ตีมัน เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
Shut down.
โยนจัด ทีมนั้นนี่น่าน่าจะปล่อยจอยแล้วนะฮะ
Wing Chung Horen E Wing.
ตอนนี้
An ally has been defeated.
ทาร่าทำอะไรตรงนั้นน่ะ นั่นแหละ เออ ฆ่ามัน ทำไมพี่รู้สึกว่าฉี่ใส่รูนคีมันเก่งกว่าวะ
Ultimate.
ปกติพี่จะใส่อ่าคีสิบหกอะ
Shut down.
ดาบแดงไปเลย เราของจริงอยู่แล้ว แล้วทำอะไรกันตรงนั้นอะ
Sometimes a fight
อื ม
beats an argument.
You have defeated an enemy.
โอ้ย แขนสั้น ไม่มี flicker แล้วอึดอัดอึดอัดนะผม
An enemy has been defeated.
ฉีดมาฉีดกลับไม่โกง แล้วทำไมเราไม่ได้ป้อมกันสักทีเนี่ย
I must carry on my ancestors' legacy.
An enemy has been defeated.
โอ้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 จะตายจะตาย
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
พี่ว่าพี่ชอบรูนไอ้คีสิบหกมากกว่าวะ
Can you handle this?
Ha ha!
Kratos has been defeated.
อืม เอ้ยนาตาย่าอยู่เนี่ย ตรงเนี้ย อ๋อไม่อยู่ ปกติน้องเออน้องน้องฟิวห้อยคีกี่เม็ดอะ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
Sometimes a fight
อยู่ล่างสองตัวนะเมื่อกี้
beats an argument.
สองเม็ดอ๋อโอเคโอเค หรือว่าพี่ห้อยมาเม็ดเดียวมันเลยไม่ค่อยติดขีวะ อาจจะไหม
I must carry on
An enemy
ได้ล่างละได้ล่างละ
my ancestors' legacy.
defeated. Your team has destroyed a tower.
เอ้า กำลังจะเตะ โอ้กำลังจะ สไลด์งัดหน้าอย่างนี้
Victory!
Hey, wanna listen to
เดี๋ยวผมไปล้างเฮ้ยใช่เหรอน้องฟิว ไปล้างจานก่อนนะ ใช่ไหมนะ วัยรุ่นเหรอ
อ่าครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง นายพี Channel ด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปสนุกๆอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย ไปแล้วครับ